ชาวราศีตุลในช่วงนี้ท่านจะพบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนท่านจะร่ำรวยท่านจะเป็นคนที่มั่งมีเงินทอง ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ท่านอาจจะรวยกันชนิดที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวบางท่านที่เคยทำงานไม่เคยประสบความสำเร็จในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จอย่างมากมายเรียกว่าการเงินการทองนั้นท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าหาง่ายชาวราศีตุลจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะรวยกันอย่างมหาศาลบางคนนั้นก็รวยไปยันลูกยันหลานรวยไปนานๆรวยเสียจนกลายเป็นโรครวยที่เรื้อรังก็มีเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลนั้นในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำงานทำมาหากินเก่งท่านก็จะได้มีเงินเก็บมีเงินขวาก อีกต่างหากในช่วงนี้เรื่องการเงินการทองของชาวราศีตุลนั้น จะอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะเป็นคนมั่งมีเงินทองท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าใช้เงินโดยที่เรียกว่ามีประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านลงทุนไปนั้นท่านก็จะได้กลับคืนมาอย่างภาคภูมิใจท่านเป็นคนที่เรียกว่า จะทำอะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านเป็นคนคิดเร็วทำเร็วเงินทองก็มีเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายท่านเป็นคนที่เรียกว่าตัดสินใจจะทำอะไรก็ทำจริงเป็นคนพูดจริงทำจริงทุกสิ่งทุกอย่างจึงมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลทางนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีตุลนั้นท่านไม่เคยย่อท้อในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานใกล้งานไกลงานหนักงานเบาท่านเอาทุกรูปทุกทางจึงทำให้ครอบครัวของท่านนั้น มีความสว่างไสวมีความสดใสเกิดขึ้นคนในครอบครัวก็รักใคร่กันดีให้กำลังใจและจะทำอะไรก็เป็นที่ปรึกษาหารือกันได้ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านเคยคิดไว้ว่าอยากจะทำโน่นทำนี่ในช่วงนี้ท่านรีบทำได้เลยจะเป็นผลดีเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลฉะนั้นในเรื่องของการทำมาหากินและสิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่านนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีไม่มีใครมาเหนี่ยวรั้งหรือว่ามีใครมา ชักชวนให้ท่านไปหลงผิดหลงชอบอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ไม่มีท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีคนคอยสนับสนุนไปในทางทิศที่ดีท่านจะมั่งมีเงินทองเงินทุกบาททุกสตางค์จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีใช้มีสอยท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ไม่ว่าจะเป็นของถูกของแพงบางทีบางท่านนั้นอาจจะไปได้ที่ดินหรือไปซื้อไร่สวนอะไรก็ได้ในช่วงนี้บางคนบอกขายที่ขายทางเมื่อก่อนนี้ขายไม่ได้แต่มาในช่วงนี้ท่านจะขายได้ท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองจะเดินเข้ามาหาท่านชาวราศีตุลนั้นจะประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับในชีวิตของท่านในช่วงนี้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนติดต่อกับเดือนธันวาคมนี้ท่านจะมีโชคใหญ่เรียกว่าเข้ามาเกยท่านท่านจะขายที่ขายทางได้ท่านจะขายไม่ว่าจะขายอะไรที่ท่านเคยบอกขายเขาไว้สิ่งใหญ่ๆหรือว่าของใหญ่ๆในช่วงก่อนนั้นที่เรียกว่าขายไม่ได้แต่ในช่วงนี้ท่านปูเสื่อหรือว่าเตรียมโต๊ะรอรับแขกได้เลยท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินล้านในช่วงนี้ท่านจะขายดิบขายดีถ้าหากว่าท่านเป็นที่เรียกว่าคนที่เรียกว่าบอกขายที่หรือว่าเป็นไวยากรณ์ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านพูดเก่งท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นชาวราศีตุลในช่วงนี้ท่านจะประสบกับความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างบางคนเป็นเซลล์ขายของขายโน่นขายนี่ท่านจะขายดิบขายดีจะมีคนเข้ามาอุดหนุนกันอีกมากมายในเรื่องการทำมาค้าขายหรือว่าการทำมาหากินก็ถือว่าท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่มีจุดเด่นท่านจะมีความรู้มีความที่เรียกว่ามีประสบการณ์อีกมากมายการหาเงิน หาทองนั้นต้องยกให้ชาวราศีตุลในช่วงนี้ท่านจะมองเห็นช่องทางที่เงินมีเงินจะมาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าท่านมีความสำเร็จเป็นอย่างสูงบางคนก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนมีคนยกย่องท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องการทำมาหากินนั้นท่านจะรวยรวยขึ้นไปอีกเรื่อยๆในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นให้ระวังในด้านความรวย ไม่ว่าท่านจะทำอะไรท่านจะมักจะรวยเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านทำโน่นทำนี่ขยันเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอีกมากมายถือว่าชาวราศีตุลนั้นท่านประสบกับความสำเร็จในช่วงของเดือนพฤศจิกาติดต่อกับเดือนธันวาในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านจะมาแรงแซงทุกราศีเงินทองท่านจะมีใช้จับจ่ายใช้สอยบางคนนั้นต้องมาพึ่งพาบารมีกับตัวของท่านท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าใจดีมีความโอบอ้อมอารีเมตตาคนทั่วไปใครมาขอพึ่งพาอาศัยท่านก็ยินดีต้อนรับทั้งนั้นท่านเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคมในเรื่องของการทำงานส่วนรวมอีกเช่นเดียวกันท่านก็เป็นคนชอบช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านเริ่มสดใสและมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นการทำมาหากินก็ถือว่าท่านดิ้นไปอย่างสวยงาม จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีการสนับสนุนกันอยู่อีกมากมายในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ก็ถือว่ามีบ้างแต่ก็ไม่มากเพราะฉะนั้นท่านอย่าพยายามเสี่ยงโชคในความมืดหรือว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นการที่เราจะได้โชคได้ลาภนั้นก็คือเอาแรงของเราไปทุ่มเทหรือว่าเอาหยาดเหงื่อของเราเข้าแลกกับผลงานหรือว่าแลกกับงานที่เราทำนั้นเราจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันเรามีเงินใช้เราก็สบายใจจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็ไม่แคร์ใครเรามีเงินสักอย่างทำอะไรก็ทำได้จะกินอะไรเราก็กินได้เพราะฉะนั้นการเงินการทองในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีตุลนั้นท่านจะมีความสดใส ผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นหรือว่าในช่วงของเดือนที่แล้วท่านจะขลุกขลักอย่างมากในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันเราไปย้อนรอยถอยหลังดูในช่วงนั้นไม่มีความสำเร็จไม่มีความ ที่เรียกว่าพึงพอใจได้ทำอะไรก็ติดขัดมีคนคอยขัดมีคนคอยจ้องอยู่หรือว่ามีคนคอยจับผิดอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงก่อนๆนั้นถือว่าชาวราศีตุลนั้นมีความล้มเหลวมากในช่วงก่อนนั้นไม่มีความดีเท่าไรแต่ท่านก็เป็นคนที่มีความมุมานะมีความบากบั่นหรือว่ามีความขยันอดทนจึงบากบั่นมาจนถึงในช่วงของเดือนพฤศจิกายนได้ ต่อจากนี้ไปเหมือนท่านดำน้ำมาโผล่อีกจุดหนึ่งท่านจะมีความสำเร็จในช่วงนี้ ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการงานนั้นก็จะมีมาพร้อมกันงานดีเงินก็จึงมีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นถือว่าเป็นเดือนที่เรียกว่า บางคนว่างานดีเงินดีในช่วงนี้ก็จริงของเขาชาวราศีตุลนั้นก็จะประสบกับความสำเร็จในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันท่านจะหยิบจับอะไรท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการนึกคิดอะไรก็จะได้ในสิ่งนั้นๆเกิดขึ้นกับตัวของชาวราศีตุลในช่วงก่อนนั้นถือว่าไม่ดีแต่ในช่วงนี้จะดีเกินกว่าที่คาดคิดไว้ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกาที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนูในช่วงนี้ทุกคนก็จะตะลึงในเรื่องของดวงชะตาจะพุ่งแรงแซงมาทุกราศีจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยเหมาะกับการค้าขายอย่างมากๆหรือท่านจะลงทุนในด้านอื่นก็ได้หรือท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็ถือว่าได้ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานดีการเงินดีมีตามมาความรักโชคลาภก็ถือว่าดีในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงนี้เพื่อนรักเพื่อนเกลอหรือว่าคนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจดีจะทำอะไรไปทางไหนก็ให้ความเมตตามีการช่วยเหลือถ้าหากว่าเราตกระกำลำบากในครั้งคราวใดเขาเหล่านั้นก็ช่วยเรา ให้เรานั้นรอดหลุดพ้นขึ้นมาได้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปของเรากันในวันนี้ ท่านฟังกันแล้วก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังบางสิ่งบางอย่างนั้นก็ตรงบ้าง บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ตรงก็เราก็ต้องขออภัยกับท่านผู้ฟังไว้ณโอกาสนี้เพราะว่าการทำนายดูดวงนั้น เชื่อเถิดว่าในช่วงนี้ที่เราดูนั้นเราดูเป็นลายส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นลายบุคคลเพราะฉะนั้นการดูส่วนรวมนั้นมันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังการทำนายนี้นั้นเป็นการชี้แนะแนวทางเพื่อเป็นการสว่างไสวท่านจะหยิบจับอะไรท่านจะได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านรู้ไว้ดีกว่าไม่รู้ถ้าหากว่าเรารู้แล้วก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลกับตัวของเรา เราจะทำอะไรเราก็จะได้รู้ทันเหตุการณ์ สิ่งไหนดีเราก็เก็บเอาไปปฏิบัติสิ่งไหนที่ไม่ดี เราก็ละเว้นไว้และต้องขอขอบคุณคอมเมนต์ที่ท่านคอมเมนต์เข้ามาทุกท่าน บางท่านก็อวยพรให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรง ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจและให้เกียรติกับตัวของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาทุกท่านนั้นจงโชคดี ไม่ว่าท่านจะคิดอะไรทำอะไร ก็ให้ท่านมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน สิ่งไหนดีก็ขอให้ท่านเอาไปปฏิบัติ สิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นเขาไว้ เพราะฉะนั้นการฟังถึงได้บอกให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี